สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำท่าแมมโบกันค่ะ ไป ครับ อ่ะวางขาไปทางด้านหน้านะคะ เรา marching ด้วย ย้ำด้วยนะ up สามสี่ side mambo up สาม สี่ อีกสี่เที่ยว สาม สองสุดท้ายค่ะ ไปทางด้านหลังมา mambo back สอง สาม สี่อีกสี่เที่ยวสี่ สาม สอง กลับมาด้านหน้าค่ะ mambo up สาม ด้านข้างค่ะ mambo side mambo ครับ ไป back หลัง สองเที่ยว สุดท้ายไปด้านหน้า ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ แล้ว marching ไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด mambo basic ไว้ค่ะ mambo ก่อนนะ โอเค ต่อไปตัดรวม หน้า ข้าง ยำยำยำ ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด โอเค mambo มา mambo วางหน้าข้างค่ะ หน้าข้างย่ำ หน้าข้างทีนี้ตัดค่ะ mambo สองที หน้าข้างแล้วย่ำ ย่ำ mambo สองที หน้าข้าง ย่ำ โอเค mambo basic mambo basic สามสี่ double knee มาค่ะ double knee โอเค เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ mambo basic double knee มา mambo double knee ต่อไปตัดรวมค่ะ mambo หนึ่งครั้ง mambo หนึ่งครั้ง mambo double knee mambo double knee เที่ยวสุดท้าย แล้ว mambo basic มาสองครั้ง หน้าข้าง แล้ว marching mambo หนึ่งครั้ง double knee mambo double knee โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราตัด สองครั้ง หน้าข้าง ย่ำ mambo หนึ่งครั้ง double knee mambo basic โอเค วางหน้าอ่า mambo basic วางหน้าข้าง แล้วย่ำ Mambo หนึ่งครั้ง double knee Mambo basic เอาใหม่นะคะ Mambo สอง วางหน้าข้างค่ะ แล้วย่ำ Mambo หนึ่งครั้ง double knee Mambo basic เอาใหม่ เอาใหม่ท่าแรก Mambo วางที่เว ย่ำ Mambo double knee Mambo basic โอเค ต่อท่านะคะ Mambo ด้านหน้า ถอยไปด้านหลัง Mambo หน้า ถอยด้านหลัง Mambo หน้า ถอยด้านหลัง Mambo หน้า front and back นะ ไป Mambo basic วางหน้าข้าง แล้วย่ำค่ะ Mambo หนึ่งครั้ง double knee เปลี่ยนข้าง Mambo ด้านหน้าด้านหลัง เอาใหม่ ขอตรงนี้ หลัง ถอยอีกสามเที่ยว ถอยใหม่ up up อีกเที่ยว four three two Mambo basic เปลี่ยนข้างนะ วางหน้าข้าง ย่ำ Mambo double knee วางหน้า วางหลัง เอาใหม่ ขออีกสองเที่ยวข้างนี้ อีกเที่ยวค่ะ ขาอีกข้างหนึ่งย่ำตลอดนะ Mambo มา สองครั้ง วาง สอง up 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 Mambo double knee วางหน้า ด้านหลัง ด้านหลัง ขออีกสองเที่ยว เดี๋ยวตัดเหลืออย่างละหนึ่งนะ อ่ะ มา Mambo สองที เฮ้บ วางหน้า เฮ้บยาว วาง Mambo double knee วางหน้า ด้านหลัง โอเค Mambo มา กลับขวาซ้าย วางหน้า ย่ำ Mambo double knee วางหน้า ด้านหลัง ด้านหลัง วาง Mambo วางทีเวแล้วย่ำ up Mambo double knee Mambo ด้านหลัง โอเค เยี่ยม Mambo basic วู้ สามสี่ขอ easy walk ค่ะ สามสี่ easy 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 basic โอเค สี่สามสอง leg curl leg curl leg curl easy ใหม่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด leg curl มา สามสี่ สี่สามสอง มา Leg curl easy ค่ะ Leg curl ไป easy สองครั้ง Leg curl โอเค Mambo มา Mambo วาง สามสี่ห้า Mambo double knee Mambo หน้าหลัง แล้ววาง easy ค่ะ หนึ่งสอง Leg curl มา ขอใหม่นะ easy ข้างนี้ สามสี่ Leg curl มา easy ใหม่ หนึ่งสองสามสี่ Leg curl ค่ะสี่สามเริ่มต้นท่าแรก Mambo มา Mambo three way marching Mambo double knee double knee Mambo หน้าหลัง โอเค easy มา easy leg curl ขอใหม่ ขอใหม่ easy leg curl สี่สามสองโอเค Mambo มา วู้วางหน้าข้าง เราจะค่อยๆเติมนะคะ วาง Mambo double knee วาง Mambo หน้าหลัง แล้ว easy เปลี่ยนข้างค่ะ ปึ๊บปึ๊บ Leg curl leg curl ปั๊บใหม่หนึ่งสองสามสี่ Leg curl สี่สามต่อไปอย่างละเดียว Mambo วางหน้าข้าง แล้วย่ำ วาง double หน้าหลัง โอเค easy ค่ะ easy leg curl มา Mambo ใหม่ Mambo วางหน้า ข้าง ย่ำย่ำย่ำ Mambo double knee Mambo หน้าหลัง แล้ว easy มา leg curl มา four three เดี๋ยวเราเติมท่านะ Mambo โอเค หน้าข้าง ย่ำ Mambo double Mambo หน้าหลัง easy easy leg curl โอเค โอเค step touch ค่ะ วู้ สี่สามสองยกเข่า ยกเข่ามา หนึ่งสองสามสี่ step touch โอเค ยกเข่าสี่สามทีนี้ step touch forward ขึ้นค่ะ ยกเข่าลง step touch ขึ้น ยกเข่าลง โอเค Mambo โอเคหน้าข้าง ย่ำค่ะ Mambo นะ Double knee Mambo หน้าหลัง Easy ค่ะ Easy มา Easy Leg curl ทีนี้ forward ขึ้นเลยชัดขึ้น ยกเข่าลง เป็นไงคะย่ำมาเลยชัดขึ้นใหม่ ของข้างนี้ใหม่ ยกเข่า up ชัดขึ้นใหม่เที่ยวสุดท้ายนะ ยกเข่า โอเค เราไปอย่างละเที่ยว Mambo วางหน้า ด้านข้างย่ำย่ำย่ำ Mambo Double knee หน้า หลัง Easy ไป Leg curl Step touch ขึ้นมา Knee up ลง four three two Mambo หน้าข้าง แล้วย่ำห้าหกเจ็ดแปด Mambo Double Mambo หน้าหลัง แล้ว easy walk มา Easy leg curl Step touch forward ยกเข่าลง เข่าแล้วก้าวถอยด้วยนะ Mambo มา หน้า ด้านข้าง Mambo Double knee Mambo หน้าหลัง Easy leg curl ป้าป้า ชัดมาไป ยกเข่า Mambo Three way March Mambo Double knee หน้าหลัง อ่ะ easy มา Leg curl อ่ะ forward มา ยกเข่า ไปใหม่ ยก วาง ห้าหกเจ็ดแปด Double หน้า หลัง Easy มา Easy สองตัว Leg curl ชัด ขึ้น forward backward knee up ลงถอยถอยถอย Mambo ยะ วางหน้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด Double knee Mambo หน้าหลัง easy สองตัว Leg curl ไป touch forward Knee up backward จ้ะ เอาใหม่ จ้ะ วางหน้า ไม้ Mambo double knee หน้า หลัง easy boy วู้ leg curl จ้ะ ท้าไป Knee up four three two Mambo วางหน้า Double วางหน้าหลัง โอ้ easy leg curl วู้ ชัดมาก สอง จ้ะ ใส่ได้ วาง ย่ำ วู้ Double วางหน้า หลัง จ้ะ ใครจะทำ step ได้นะ เราสอนมาแล้วนะ เพื่อ อ่า ปรับได้ สามสี่ ใคร turn ได้ turn โลด วู้ ไป Mambo turn ได้นะ ทีเว turn ได้นะ Mambo double knee Mambo หน้าหลัง turn บ่อยๆไม่ดีนะคะ หนึ่งสองมันจะมึนค่ะ จ้ะ เจ็บท้ายมา สามสี่ leg curl ยกเข่า Mambo มา จ้ะ Mambo ซีเว ใส่ได้นะ แล้วแต่ option แบ่งเอาแบ่งเอา หน้าหลังจบ วี สองตัว leg curl วู้ฮู้ ชัดขึ้น ยกเข่า up four three two Mambo Mambo วู้ เดี๋ยวนะคะ จบเซตนี้เดี๋ยวหันหลังให้นะคะ เผื่อสำหรับบางคนนะ ไม่ถนัดนะ ทางด้านหน้าก็มาทำด้านหลังนะคะ นั่น หนึ่งสองสามสี่ เอาใหม่ Mambo หล่อ Mambo อ่าผิดไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ สามสี่ห้าหกเจ็ด Mambo double knee up Mambo หน้าหลัง อ่าพอพูดมากๆแล้วเป็นนะคะ <laughs> เป็นแยกส่วนประสาทไม่ค่อยจะได้หนึ่งสอง อ่าแยกไปหลายที่เหลือเกินในปากนะ ด้วย จะ วางหน้า อ่า Mambo double knee Mambo หน้าหลัง Easy สองตัว จับ leg curl up ไป touch ยกขาลง four three two mambo เฮ้ย วางหน้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด double mambo หน้าหลังฮู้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 ขึ้น leg curl สอง touch ขึ้น forward ค่ะ ถ้าพวกนี้เราเรียนมาแล้วเนาะตั้งแต่คลิปแรกๆนะ Mambo หน้าหันหลังให้ค่ะ วางหน้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด double knee หน้าหลัง step V V leg curl leg curl touch ขึ้น forward forward knee up backward ขวามาค่ะ mambo วาง march ห้าหกเจ็ดแปด mambo double knee วางหน้าหลัง หลัง Y V V ไป leg curl touch ขึ้น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ซ้ายมาค่ะ mambo อู้จ้าจ้าอู้อู้เชิญได้นะ Mambo double knee วางหน้าหลัง หลัง easy X ได้ X ได้ leg curl จ้า touch ขึ้น forward knee up backward four three two mambo ไปเที่ยวไปเที่ยว March mambo double knee mambo หน้าหลัง วู้ easy หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ เจ็ดแปด วู้ ยกเข่า Mambo Mambo three way march mambo double knee หน้าหลัง ด้านหลัง V V leg curl four three ไป touch forward backward knee up นะคะ เชิญได้เด้อพี่น้อง Mambo โอเค อีกซ้ายขวานะคะ เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้าย double วางหน้า หลัง ไป easy walk จับ leg curl touch ขึ้นมา knee up ลงไป four three two and one mambo.
Mambo ซิเว มาค่ะ Mambo double knee ลาหลัง วีวีวี วี Leg forward touch forward backward knee up backward โอเค Mambo วู้ Mambo ไว้ ขออนุญาตหันกลับ โอเค วู้ เสร็จพัก อ่าเป็นไงบ้างคะ นะ ที่ต่อไปเป็นแมมโบนะคะแล้วก็ท้ายๆ ก็จะมีบวกท่าที่เราเคยเรียนมาก่อนนะคะก่อนหน้านี้นะ โอเค หายใจเข้าลึกๆค่ะ ไว้ไปฝึกกันนะคะ อ่าฝึกได้อยู่ที่บ้านนะคะหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาวหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวโอเค ดึงค่ะ วู้ สี่สาม สองและหนึ่ง เข่าตั้งฉากนะคะ ลดสะโพกลงไป หายใจเข้า อัพ ค่อยๆหันกลับมาค่ะ ยืดขาค่ะ ดันสะโพกไปทางด้านหลัง หกเจ็ดแปดโอเค หายใจเข้า หายใจออกโอเคค่ะ ยืด โอเคค่ะ ตั้งปลายเท้า ตั้งปลายเท้านะคะเปิดส้นเท้าขึ้นมาเข่าด้านหน้าตั้งฉาก หายใจเข้า โอเคกลับมาทางด้านหน้าค่ะยืดย่อขาลงไป น้ำหนักอยู่ตรงกลางนะคะ โอเคหายใจเข้า ขาชิดเข้ามาค่ะ แขนเหยียดไปทางด้านหน้าค่ะ ดึง ยืดสะบักหัวไหล่คางเกยไหล่ไว้ และยิ้มสวยๆโอเค นะคะ ไปฝึกกันอยู่ที่บ้านนะคะเรียนรู้ด้วยกัน นะคะ อยู่บ้านเนาะออกกำลังกายอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะคะ ช่วงนี้เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเรียนรู้ท่าแอโรบิก เพื่อการออกกำลังกายนะคะหนึ่งเราได้ออกกำลังกายด้วยสองเราได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ โอเค โอเคค่ะหายใจเข้า ครับ โอเค โอเค อย่าลืมนะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนให้ท่านทราบก่อนนะคะวันนี้ขอขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ